ยเพราะว่าสามคนเล่นเกมเก่ง
ไม่ได้ดูสตางค์ไม่อาทิตย์แล้วเลย
ใช่
ไม่มีหลอดไง
อย่าพูดถึงอย่าพูดถึง
โอเค
คืออันเนี้ยมันจะเป็นการใบ้เพลง แต่ว่ามันจะ advance ขึ้นกว่าเดิม
ให้เข้ากับ Disney Wish
อุ้ยมาเลย
ใช่ปกติเนี่ยเราจะใช้เสียง
โอ้ยเพลงเยอะ
ใช่
เดียวใช่ไหมเสียงเดียวของหนังนะวันนั้นแต่พอดีเนี่ยดิสนีย์เนี่ยใน
ครับ
100 ปีที่ผ่านมาเนี่ยสิ่งสำคัญก็คือในเรื่องจะมีสัตว์เยอะมาก หลายชนิดมาก
ที่เป็นเพื่อนคู่ใจกับตัวละค
จริง
เขา
ร
ๆเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ย
เรียกว่านี่เรียกว่า sidekick ใช่ไหมครับ sidekick ใช่ไหมตัวละคร sidekick
ฮะ อ่าแล้วอย่างเรื่องนี้มีตัวละครที่เป็นสัตว์ที่ชื่อว่า
แพะวาเลนติโน
อืม
เป็นแพะสีน้ำตาล
ซึ่งเสียงเท่มากแต่รูปร่างแบ๊วมากเลยแต่เสียงเท่
ใช่
เสียง
สุด
ข้อมูลเขาแม่นสุดๆเอาวันนี้พวกคุณเนี่ยจะต้องใบ้เพลงโดยใช้เสียงสัตว์
เท่เลยอ่ะ
อ่าฮะ
เนาะ
การแข่งขันวันนี้จะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็คือ
ดูหน้ามาร์คพาคิน
โอ้โห
เรามี 3 คนใช่ไหม
เราจะสลับกันใบ้แล้วอีกสองคนทาย
ทุกคนจะได้ใบ้ หมดเลย คนละ 8 ข้อนะฮะส่วน 2 คนที่เหลือเนี่ยต้องช่วยกันตอบให้ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะมีคะแนนเต็มก็คือ 24 คะแนนถูกต้องไหมครับ
ครับ
เอากี่คะแนนดีเรียกว่า
ระดับฮะโหลโบนี่โก๋เอง
ยี่สิบสี่
20ไหม
24อยู่แล้ว
20เต็ม24ไหมถึงจะผ่าน
สตางค์บอก 24 เลย
เยอะไปปะ
เนี่ยเอาโอ้โห 20เลยเหรอ
หรือว่า 18
เออ ได้ได้ได้
โอเคโอเคได้ได้ได้
ข้อ
24
เอา25
โอ้โห
เออ
เพราะพวกเราเก่งเกิน
เดี๋ยวจะคอยดู
เก่ง
เออเมื่อกี้อัดไว้ใช่ไหมคะ เดี๋ยวถ้าตอนจบแล้ว
เนาะเป็นหลักฐานนะครับ
<laughs> เอามา edit อ่ะ
โอเค ขั้นแรกครับ ใครจะเป็นคนเริ่มต้นใบ้ก่อนคนแรกครับ
โฟร์ครับ
โอเคอ้าว
อ่ะโฟร์อยู่ฝั่งนี้ครับ เอ้ยโฟร์อยู่ฝั่งนู้น
อ่ะโฟร์มาอยู่ฝั่งพี่มิน
ได้โอเค
โอเค
โอเคสองคนนี้ต้องช่วยกันตอบให้ได้นะครับ
โอเค
แต่ว่าประเด็นอย่างนี้เราจะมีให้ประมาณกี่นาทีพี่3ไหม
3 นาที
ได้ไหมครับตั้งทันไหมฮะ 3 นาที
ตอบเพลงเหรอฮะ
ต่อครั้ง
รู้จัก
อ๋อ
อ๋อ
ต่อครั้งก็คือรอบหนึ่ง8ข้อเนี่ยต่อเพลงคืออะไร
เสร็จแล้วตอบเพลง
ตอบเพลง
ซึ่งก่อนที่เขาจะเริ่มใบ้อะเราต้องเลือกให้ก่อนว่า
ครับ
ให้เขาทำเสียงตัวไหน
เสียงตัวไหนเลือกได้แค่เนี่ยมันมี8ตัว
อืม
เพราะฉะนั้น8ข้อจะไม่ซ้ำกันเลย
ครับ
อ่ะโอเค
ได้เลย
พร้อมค่ะ
โหง่าย
ของโฟร์คือน้องต้องจินตนาการให้ได้นะว่าสัตว์แต่ละชนิดมันร้องไงบ้างนะ
ใช่ โอเค
อ่ะหมูร้องไงครับ
อะไรนะ
ไม่ได้เสียงจริงเหรออูดไหมลูก
เมื่อกี้เขาบอกอะไร
เอ
อ่า
อหมา
บล็อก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 
อ่า
โอเคแต่ต้องเป็นเมโลดี้นะ
โอเคนะ อ่า
ได้ครับได้ครับ
โอเค
ไหนโค้ชลองร้องเป็ดดิได้ป่ะ
เป็ด
เออ กาบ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 อ่ะ
อ่าโอเค
โอเค
เอาวัวตัวแรกครับ
เอาเริ่มเลยใช่ไหมเนี่ย
เริ่มแล้วเอา
อ่ะ
โอเค
วัว
เตรียมงานฮะ3 นาทีจับเวลาเริ่มวัวครับ
พร้อมแล้ว บัว
มอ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  มอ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 
ก็คนมันคิดถึงอยากให้เธอมาหาคิดถึงจังมาหาหน่อย
มอ
เฮ้ย
มาต่อเลยต่อเลย
เลือกสัตว์ค่ะ
เอาเลย
อย่าเสียเวลา
เลือกสัตว์ต่อเร็ว
เอาเลย
เลือกสัตว์ต่อลูก
เสียงอะไร
เอา
ช้างช้าง
ช้างช้าง
ช้าง
อ่า อุ๊ยไม่มันจะเพลงนะครับ อ่า
แป๊ะ
ช้าง
แป๊ะแป๊ะ
แปะเป็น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 แล้ว
ไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่นะที่บอกว่าเธอจะเลือกเขาแล้วไม่มีอ้าวเฮ้ยอะตอมชนะกัน
ไม่ไม่
เฮ้ยเอาเสียงอะไรครับ
สัตว์
อ๋อ
เอาเสียงหมาครับ
ครับ
มาครับ
หมา
โบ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 
น็อกเฮ้ย
น็อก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 
น็อกน็อก
อ่าใช่ใช่ใช่
เอาเสียงอะไรครับ
ไก่ฮะ
ไก่ไก่
ไก่ครับ
ไก่
กุ๊กกุ๊ก
เอกอีเอาไปเถอะ
ไม่ใช่กุ๊กกุ๊กเอากุ๊กเอา
กุ๊กกุ๊กกุ๊ก
กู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 
แรงแรงผม
แล้วผมแล้วผม
กู
โอ้โหเก่งมากเสียงอะไรครับ
หมู
เป็ดหมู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 อุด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 
หมูหรือเป็ด
หมู
อูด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 
อ่าตัวอย่างแม็กตัวอย่างแม็ก
เอาเสียงอะไรครับ
เป็ดฮะ
เป็ดฮะ
กาบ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 
พี่บีพีป่ะเด้อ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 
ก
ลังเล
กาบกาบโอเค
ลังเลถูกฮะลิงลิงลิง
ลิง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 จักจักเจี๊ยกเจี๊ยก
จัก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 
อย่าทำอย่างนี้นะใครเข้าใจไหม
โอเค
ตัวไหนแมวแมว
แมวทำเสียงตัวเองเลยหนูเหมือนแมวอยู่แล้วลูกไป
อะไร
ไป
เมียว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 
ต่อยย้อนเวลาไป
เออคนนั้นต้องเป็นเธอ
เฮ้ยเก่งว่ะเฮ้ยปรบมือ
สุดยอด
แต่จริงๆนะตั้งแต่เราเล่นกันมาเนี่ยเพิ่งมีคนแรกเลยที่ร้องเสียงลิงว่าจักจักจัก
พี่กำลังหันไปถามว่าลิงร้องว่าจ๊ะ
ปกติก็เจี๊ยบกัน
ก็ลิงจักจักไง
รักจริง
อ๋อลิงจักจักรักจริงๆ
อ๋อ
โอ้แต่แล้ว
แล้วไก่เมื่อกี้ก็คือจะมาแล้วนะเอกเอก
อ่ะ
เฮ้ยแต่ว่าเก่งมาก
เฮ้ย ได้ไปทั้งหมดเต็มเลยนะ8 ข้อ 8 คะแนนปรบมือ
บอกแล้วว่า24
ให้เกียรติ1 นาทีต่อ
เมื่อกี้3 นาที
3 นาที
แต่พวกคุณใช้ไปแค่2 นาทีเอง
เห็นไหมล่ะ
ดูชิลสุด
เอาพี่สตางค์
เรามันเก่ง
พี่สตางค์
ๆพี่สตางค์พี่สตางค์
อ่ะสตางค์โอเค
สตางค์เก็ตเนาะเมื่อกี้ที่เราเล่นกันไปแล้ว
อุ้ย
อ่ะเหมือนเดิมไหมครับ
จริงๆอ่ะ
เราต้องเลือกให้ก่อนว่าจะเป็นเสียงอะไรเหมือนเดิมนะฮะ
ไล่เลยเพื่อความรวดเร็ว
บอกเลยว่าจริงจริงๆสัตว์มันก็มีผลนะ ถ้าได้เสียงแบบยากมันก็คือกับเพลงที่ยากก็จะยากมากอ่ะโอเคมา พร้อมแล้ว สัตว์อะไรดีเอ่ย
หมูครับ
หมูไปเลย
หมูค่ะ
อูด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 
เพื่อนอะไรไม่ได้เพื่อน
เอาอะไรต่อครับ
โอ้โห
เสียงอะไรครับ
เสียงอะไรครับ
ไก่ครับ
ไก่ครับ
กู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 ไม่ต้องร้องตามกัน
เพลงรักของเจมีไนน์นรวิทย์ที่เจริญรัก
ต่อด้วย
ลิงลิงลิง
ลิงครับ
เจี๊ยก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 เจี๊
ชีชีชี
ไม่ตอบ
อยากเป็นคน
เจี๊ยกเจี๊ยกเจี๊ยก
ดาวหางฮันเล่ดาวหางฮันเล่ของ
อ่ะเสียงอะไรครับ
แมว
โอ้โห
แมวครับ
อะไรต่อ
แมว
แมว โอ้โหร้องไงอ่ะอ๋อแมวแมวเอ้ยแมวแมวแมวร้องไงนะแมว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 
พูดออกไป
แมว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 แม
บอกแล้วควัน
เออมาพากินพูดหน่อยมาพากิน
ด้วย
เออ
บัวใช่ไหมไล่มาขนาดนี้ละ
มอมอ
มอมอโอ้ย
มอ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 
เองเลยมีดอกไม้ใดที่จะต่อให้บอกไปใดที่จะต่อจากนี้เราเพลงจะเป็นของเธอเท่านั้น
เออถูกต้อง
ถูกอ่ะเสียงอะไรครับ
ช้าง
ช้างช้าง
ช้าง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 
โอ้โห
ช้าง
ช้าง
เป็น
เป็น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 
เร็วแฟนตอบตอบตอบเลย
เป็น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 
เร็วตอบเลย
เร็วน้ำจะหมดงวงแล้ว
เพลงอะไรเพลงอะไร
เร็วที่เราร้อง
เร็วเร็ว
ที่เราร้อง
วาดอะไรวาดอะไร
ที่อยู่ไลฟ์
ที่ไลฟ์ในห้องพี่อะวาดอะไร
ว่าสนามเลยเหรอ
โอ้ต่อเลยครับ
หมาหมา
หมา
หมาหมา
เพลงนี้ไม่น่ารู้จักกันแน่เลย
เอาเหรอ
อะไรนะเพลงอะไรครับหมาครับ
หมา
หมาร้องไงนะหง
เอา
หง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 
ขาหมู
หลอกลวงหลอก
หง
ทำอะไรรักกันโกหกโกหก
25 วิครับ25 วิ
เร็วเร็วเป็ดเป็ดสุดท้าย
เฮ้ยอันนี้ได้อันนี้อันนี้ได้อันนี้ได้เป็นเป็นกาบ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 เวลาจะหมดแล้ว
โอ้ยชื่อเพลงอะไร Body Love Body Love
Show me how to
โอเคเอาดูแล้วเอาดูแล้ว
ดูแล้วพอดูแล้ว
โอ้ย
คือ
เหนื่อยไหม
คือเหนื่อยมาก
มันน่าเหนื่อยตรงรู้แล้วไม่ตอบเลยแหละ
ใช่ใช่แล้วก็พี่มินว่าคือเขาอ่ะต้องร้องด้วยเสียงสัตว์แต่คนตอบอ่ะ
ต้องลองด้วยเสียงจริงดิ
เออ
อันนี้ก็เสียงสัตว์เดียวกันเลย
ใช่ แล้วก็คือมาภาคีก็คือร้องเพลงอะไรกันอยู่
ร้องได้ไม่ยอมตอบร้องอยู่นั่นอ่ะ
สนุกเอา feel เอา feel
โค้ชข้างล่างคิดดูดิเราใบก็เต็มแล้วสองคนอ่ะดูพี่ชาย
เชิญมาครับ
โอ้ย
เอาจริงนะให้กูร้องเป็นเสียงกูเองอ่ะ
โอเค
มึงยังทายกันไม่ถูกเลย
เพลงน้อยร้อยคีย์มา
เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาจะทำได้ 24 คะแนนเต็มหรือเปล่านะครับ
อาคิน 24 เต็มนะ
เริ่มครับเสียงอะไรครับ เสียงอะไรเราเลือก
อ๋อวัวครับ
วัวครับมา
บอมอมอบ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 มอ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 
จากว่าฉันเป็นคนอย่างนั้น
น้ำลายน้ำลายชีฟู
ถูกถูก
ได้อยู่
ต่อฮะเสียงอะไรครับ
เออร้องเป็นคำมา
เป็นแบบช้าง
ช้างช้าง
แบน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 ไม่ใช่แล้วเดี๋ยว แบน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 ไอ้เชี่ยเหมือนเดิมเลย
ข้ามก่อนข้ามก่อนข้ามก่อน
โอเค
เป็นเพลง
แบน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 
ครับ
อ๋อเสียงอะไรครับต่อครับ
แมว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 มีเด็กก่อน
เฮ้ยตามลงเลยตามแล้ว
อะไรนะตามลงหน่อย
เมียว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 
ไลเซอร์ไลเซอร์
เมียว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 
โอ้อ่ะต่อครับเสียงอะไรครับ
ถึงกับโห
เสียงอะไรครับ
เอามาต่อเร็ว
ไก่ไก่
ไก่จ๋านี่ว่าเสียงใครมา
เอ๊ะเอ๊ะ
เอากุ๊กกุ๊กกุ๊ก
กุ๊กกุ๊กแหละกุ๊กกุ๊ก
กุ๊ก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 
ไก่ เร็ว
ไก่กุ๊กกุ๊ก
กุ๊ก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 
ได้หรือเปล่ากลับมาได้หรือเปล่า
สุดท้ายฉันเองอะไรที่ทำไม่ได้
อย่าไปคิดให้เป็นกันใหญ่ชีวิตพูดไม่คิด
เออถูกไปอ่ะต่อต่อต่อเสียงอะไรครับ
เอาลิงลิงลิง
คุณ
ลิงลิงลิง
เจ๊ยกเจ๊ยกเจ๊ยก
เจ๊ยกเจ๊ยกก็ได้
เจ๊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 
ความพยายามอยู่ที่ไหน
โอ้
มา
ต่อครับเสียงอะไรครับ
หมูหมูอุดอุด
หมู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 
อุ้ยน่าจะได้หมดเลยนะเนี่ย
อุดอุด
โอ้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 
นอนไม่หลับ
โอ้
เวลาเกินไปคืออยากคู่กันคู่กันกันกูพี่ใจ25 วิพี่ใจ
เอาน้องเสียงอะไรเสียงอะไร
สุดท้าย
เป็ดเป็ดเป็ดเก้าเก้า
เป็ด
เก้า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  กับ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 แกกับกับ
ลองเนื้อเลยลูกลองเนื้อเลยลองเนื้อเลย
กับ
ถ้วยผีถ้วยแก้ว
ขับรถหุ่นพยนต์อะไรไม่รู้
อ๋ออ๋อรถของเล่น
ถูกเอ้าหมดเวลาโอ้โห
ทันไหมเนี่ย
ทันทัน
ทานพอดีที่รถของ
โอ้โหสู้ชีวิตนะ
ที่เราของเล่นมันยากอ่ะแต่เราไม่ลองของเล่น
ยากมากอ่ะลองไปสิ รถของเล่นแบบ
กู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 
แม่
อะไรเพลงอะไรเพลงอะไร
มึงเก่งกันแล้วอ่ะ
อ่ะจาก 24 ครับได้ไปทั้งหมด 23คะแนน
ไม่แย่ไม่แย่
เอาจริงๆตั้งแต่เล่นมานี่คือได้สูงสุดเลยนะตั้งแต่ที่แบบเล่นมาจริงๆเอาจริงๆนะพี่ว่าของโฟร์ทอะจะได้เร็วกว่านี้ด้วยถ้าหาโฟร์ทแบบไม่ร้องไปด้วยอะ
แต่เล่นมา
สตางค์ก็ได้เร็วกว่านี้
เออ
เก่งมากเก่งมากเก่งมาก
ไม่ธรรมดา
อ่ะโอเค